สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ ทำอาหารไทยในต่างแดนกันนะคะ วันนี้ชวนมาทำไส้อั่วร้อนๆอร่อยมากเลย เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหมูบดติดมันนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมผักชีซอยค่ะ มีน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นไส้นะคะ ไส้อ่อน เป็นพริกค่ะ น้ำพริกไส้อั่ว เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นขมิ้นผงค่ะ มีน้ำตาลทรายนิดหน่อย ใบมะกรูดซอยค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ง่ายๆเลย อันนี้เป็นหมูนะคะ หมูสับติดมัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกแกงไส้อั่วค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้พริกแกงแดงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงขมิ้น ถ้าอยากรู้วิธีการทำน้ำพริกไส้อั่ว เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ท้ายวิดีโอค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำพริกลงไป อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อย สูตรที่ตาให้ไว้ก็ไปปรับใช้เอาละกันนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ใส่ผงขมิ้นนะคะ ถ้าใครที่ตำพริกใส่ขมิ้นไปแล้วก็ไม่ต้องใส่ผงขมิ้นนะคะ ใส่เพื่อความหอมแล้วก็สีออกจะสวยงามด้วยนะคะ เติมซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มรสชาติ สัดส่วนนะคะ อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ เติมน้ำปลาด้วยค่ะ เพิ่มความอร่อยสองอย่างเลยซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาค่ะ เราจะใส่น้ำมันหอยด้วยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ สูตรที่ให้ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนก็ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้สูตรนี้ที่ตาทำก็อร่อย ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วนะคะ เราจะขยำเลยค่ะ นวดเขาให้เข้ากับเครื่องปรุงของเราเลยนะคะ นวดให้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูสับเลย ใส่ถุงมือด้วยก็จะดีนะคะ เพราะว่าขมิ้นเขาจะเหลืองอ๋อยเลย เมื่อคลุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้นำใส่ถ้วยที่ใส่ไมโครเวฟได้นะคะ ใส่หมูนิดนึงไปใส่ไมโครเวฟสัก สิบห้า วินาที ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ายังไงก็เพิ่มเติมเอานะคะ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ หอมๆ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบเหมือนกันนะคะ และใส่ต้นหอมผักชีซอยค่ะ นี่แหละเพิ่มความหอมของไส้อั่ว รับรองหอม สามบ้านแปดบ้าน จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมไส้สำหรับยัดกันค่ะ ใครมีเครื่องใช้เครื่องนะคะ ก็จะได้สะดวก ก็นำไส้นะคะ มัดปลายให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยัดไส้อย่างที่เห็นในในวิดีโอนะคะ ส่วนด้านบนก็จะใส่ไส้อั่วของเรา เตรียมไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เครื่อง หยอดไส้อั่วลงไปเลยตามช่องนี้นะคะ แล้วก็กด เปิดเครื่องเลขหนึ่งหรือเลขสองก็พอค่ะ พอกดลงไปเนี่ย พอกดลงไปนะคะ ตัวไส้อั่วก็จะค่อยๆยัดเข้าไปในไส้ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เวลาเดินเครื่องแล้วเนี่ย ตัวส่วนผสมเขาก็ค่อยๆออกมา อยู่ต่างประเทศจะใช้ไส้ยี่ห้อนี้นะคะ Hog Sausage Casing นะคะ ซื้อได้ที่ Amazon ค่ะ นี่คือไส้อั่วที่เรายัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิโลครึ่ง ได้เยอะพอสมควรเลย ถ้าทานไม่หมดก็นำส่วนที่เหลือนะคะ ใส่เข้าช่องแช่แข็งเลยค่ะ เก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลย เวลาจะทานก็นำไปอบก็ได้นะคะ อันนี้ตาเข้าเตาอบแล้วก็อบที่ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ หรือว่าใครจะนำไปทอดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำมาหั่นแล้วก็ทานได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองหั่นให้ดูด้านในนะคะ หอมมากๆเลย เรามาหั่นกัน หอมมากๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ สุดยอดเลยค่ะ ไส้อั่วร้อนๆ โฮมเมดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำกันไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดู รับรองว่าอร่อยแล้วก็ต้องถูกใจคนที่บ้านแน่นอนเลยค่ะ ถ้าทำแล้วเหลือเยอะนะคะ แต่จะใช้เก็บไว้ในแช่ช่องแข็งเลยค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนๆเลย เวลาจะทานก็นำออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ พอละลายดีแล้วก็นำไปทอดหรือนำไปอบ ก็อร่อยเหมือนตอนทำใหม่ๆเลยค่ะ รับรองเพราะว่าทำมาหลายรอบแล้ว ตอนนี้หิวมากเลย ก็หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใน channel ของครัวตุ๊กตาก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยเราจะได้ไม่ขาดการติดต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทานแล้วค่ะ ทานร้อนๆกับข้าวเหนียวอร่อย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ